หลังจากที่เกาหลีประสบผลสำเร็จในการพัฒนาเศรษฐกิจในห้วงช่วงทศวรรษที่ 1980 อันเป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลกว่า มหัศจรรย์บนฝั่งแม่น้ำฮัน ซึ่งส่งผลกระทบให้เกาหลีได้พัฒนาจากการเป็นชาติที่ยากจนที่สุดในโลกในช่วงปีคริสตศตวรรษ 1950 จนกลายมาเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ที่ร่ำรวยถึงขนาดมีภาคเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับที่ 11 ของโลกนั้น เกาหลีก็เคยเป็นประเทศเกษตรกรรมเช่นเดียวกันกับประเทศอื่นๆในโลก หากแต่ด้วยเนื้อที่ทั้งหมดของประเทศที่มีขนาดเพียง 99,500 ตารางกิโลเมตร แต่กลับเต็มไปด้วยพื้นที่ที่เป็นทิวเขาน้อยใหญ่กว่า70%นั้น ก็ได้ส่งผลให้การทำการเกษตรในเกาหลี ต้องใช้กลวิธีต่างๆ นานา เพื่อให้ได้ผลผลิตเพียงพอในการหล่อเลี้ยงพลวัตรวมของประเทศ
พี่ชาลีครับ
ครับผม
ทำไมเขาต้องแขวนกระป๋องอะไรไว้ตามทุ่งนาด้วยล่ะครับ
อ๋อกระป๋องอันนี้เหรอฮะ
ครับ
ก็ที่เขาจำลองให้เราเห็นเห็นไหมด้านนู้นนะครับและด้านนู้นจะมีนกพวกอีกาอะไรต่างๆนานาพวกนกเนี่ยนะฮะจะเข้ามาทำลายพวกไร่นาหลังจากก่อนที่เขาจะเก็บเกี่ยวเนี่ย
ครับ
นะพวกชาวไร่ชาวนาเขาก็ทำเป็นกระป๋องอันนี้ก็มีด้านนู้นก็มีหลายๆอันแล้วใส่หินเข้าไปข้างใน
ครับ
แล้วก็เขาจะจับเชือกนั้นเขย่าเขย่าพุ่งหรือมีลมพัดมาแรงๆเนี่ยนะทำให้พวกนกนี้ตกใจแล้วก็บินหนีไป
อ๋อ
คิดว่าใครจะเอาหินมาปาทำลายตัวเขาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็จะคอยรักษาพวกทุ่งนาพวกนี้ได้
อ๋อเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ
ครับเป็นภูมิปัญญาของพวกชาวบ้านเห็นไหมครับเขาก็มีการสั่นนะฮะแล้วพวกนกนี้ก็จะหนีไปนะปีหนึ่งก็ประมาณเดือน3เดือน4เนี่ยนะฮะคนเกาหลีเนี่ยนะเขาจะเริ่มมีการหว่านเมล็ด นะเพื่อที่จะทำไร่ทำนา
ครับ ครับ
นะฮะก็ยาวนานไปจนถึงช่วงประมาณเดือน9เดือน10เลย
ครับ
นะซึ่งจะเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของเขา
ครับ
นะฮะต้นข้าวก็จะเหลืองอลามอย่างเงี้ยนะฮะเม็ดของมันก็จะเริ่มสุกแล้วนะฮะแล้วเขาจะเกี่ยวข้าวไป
ครับ
นะฮะจะมีเปลือกออกมานะเม็ดข้าวของเขาจะไม่เหมือนบ้านเรานะฮะเม็ดข้าวของเขาจะ อ้วนๆสั้นๆป้อมๆแต่บ้านเราคือประเทศไทยเนี่ยคือพอขาวๆยาวๆเรียวๆพวกข้าวหอมมะลิอะไรพวกเนี้ย
ครับ
ข้าวของเกาหลีจะออกไปทางข้าวญี่ปุ่นซะมาก
ครับ
เหนียวๆนะเวลาหุงนะพวกที่เราเห็นในเวลานี้ก็คือพวกต้นข้าวนะที่จะทำแบบปลูกเพื่อที่จะทำเป็นข้าวสวยข้าวเจ้าเรากินทุกวันทุกวัน
ครับ นี่มันเป็นพวกอุปกรณ์หากินทางการเกษตรหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเป็นอุปกรณ์หากินในทางด้านการเกษตรของชาวเกาหลี
ครับ
นะก็ในสมัยก่อนเนี่ยชาวเกาหลีเขาก็นะครับทำมาหากินในด้านการเกษตร
ครับ
ซะมากนะครับโดยเฉพาะทางด้านแถบของเกาหลีใต้แต่ว่าทางด้านแถบของเกาหลีเหนือนี่จะเน้นนะฮะจะออกไปทางด้านการฝึกพวกทหารซะมากกว่าก่อนที่จะเกิดสงครามเกาหลี
ครับ อ๋อ
นะแต่ว่าทางด้านตอนเหนือเนี่ยคือเขามีเกี่ยวพวกแร่ธาตุทางธรรมชาติเกิดขึ้นมาก
ครับ
แต่ไม่นำมาใช้ให้เป็นประโยชน์
ครับ
นะหลังจากที่สงครามเกาหลีสงบลงเมื่อปี 1953 ได้แบ่งดินแดนกันเรียบร้อยทางด้านเกาหลีใต้นะครับก็ได้มีการทำการเกษตรด้วยและอุตสาหกรรมด้วยโดยเฉพาะเมืองอุตสาหกรรมของประเทศเกาหลีใต้เนี่ยจะอยู่ด้านแถบตอนล่างของประเทศทั้งหมด
ครับ
อาทิเช่นเมืองอุลซาน
อุตสาห
หรือเมืองโพฮัง
ครับ
ทั้งหมดนี้จะเป็นพวกเมืองอุตสาหกรรมของเขา
ครับ
และส่วนภาคกลางของเกาหลีใต้เนี่ยนะครับจะเน้นเกี่ยวพวกการทำการเกษตรซะมาก
อ๋อ
นะฮะก็เขาจะสามารถปลูกข้าวของเขาเองได้
ครับ
นะแล้วเขาก็สามารถที่จะปลูกผักสดๆทานได้เพราะพวกผักสดๆเหล่านี้นะในสมัยที่มีประธานาธิบดีคนที่3ที่ชื่อว่าพักชงฮีเนี่ย
ครับ ครับ
นะเขาได้ส่งคนไปเรียนรู้การปลูกข้าวการทำการเกษตรในต่างๆนาที่ประเทศไทยบ้านเรา
อ๋อ
แล้วเขาก็สามารถมาปลูกพืชผักทานได้ในช่วงฤดูหนาว
ครับ
ซึ่งอาหารประเภทที่มีชื่อเรียกว่ากิมจิเนี่ยมันมีมาเป็นร้อยๆพันๆปีแล้ว
ครับ
แต่ว่าเขาเริ่มที่จะปลูกผักทานได้ในช่วงฤดูหนาวก็ประมาณ 30-40 ปีให้หลังนี้
ครับ
นะฮะดังนั้นกิมจิก็สามารถมีกินได้ในช่วงฤดูหนาวและในฤดูหนาวก็สามารถปลูกพืชผักสดๆทานได้เพราะว่าใช้ระบบในการปลูกพืชในมุ้งเหมือนบ้านเรา
ครับ ครับ
นะควบคุมอุณหภูมิข้างใน
ครับ
ฮะ
ขอบคุณพี่ชาลีมากครับ
ครับ
อ๋อ
นี่เห็นเขา
ก็คล้ายๆมีดบ้านเราเลยครับ
ใช่ใช่ ใบ
พี่ชาลีครับมีดเกาหลีนี่ส่วนใหญ่จะมีไว้ใช้ประโยชน์ทางด้านใดเหรอครับ
ก็เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องใช้ในชีวิตประจำวัน
ครับ
นะไม่ใช่แต่ว่าใช้ภายในบ้านเอาไว้ใช้ในเกี่ยวกับทางด้านการทำการเกษตรด้วย
ครับ ครับ
ซึ่งนะที่เราเห็นอยู่ในเวลานี้เขากำลังเผามีดให้เราเห็นอยู่เนี่ยนะฮะจะเป็นใช้ถ่านทางด้านธรรมชาติเลยแล้วรอบด้านนี้เป็นดินพวกดินเหนียว
ครับ
แล้วมีปล่องอยู่ด้านบนเนี่ยแล้วเอาไว้สำหรับระบายควัน
ครับ
นะฮะแล้วเขาจะใช้เนี่ยนะฮะดันเข้าดันออกเนี่ยเพื่อให้ลมจากด้านล่างขึ้นมาให้ไฟมันไหม้แล้วเขาจะมาตีเห็นไหมฮะเนี่ยเหล็กกำลังร้อนๆอยู่เลยเนี่ย นะฮะมีดแต่ละที่ นะเครื่องมือแต่ละอย่างแต่ละจังหวัดแต่ละภาคแต่ละเมืองเนี่ยรูปแบบจะไม่เหมือนกันดูอย่างด้านบนเนี่ยจะเขียนเมืองและจังหวัดเอาไว้เนี่ย
ครับ
นะรูปแบบไม่เหมือนกันตอนนี้เขาตีแล้วเห็นไหมฮะ
อ๋อ
ต้องการรูปแบบรูปทรงที่เขาต้องการเนี่ยนะฮะจุดไฟเผาให้เรียบร้อยจะคล้ายๆกับ เหมือนบ้านเรามั้ง
ครับคิดว่า
นะจุดไฟเผาให้ร้อนก่อนนะฮะเพื่อให้เหล็กมันอ่อนแล้วก็เขาจะตี
ครับ
เนี่ยฮะ
ผลจากหยาดเหงื่อแรงงานตลอดจนความเอาใจใส่ที่เกษตรกรชาวเกาหลีได้ทุ่มเทลงไปในฤดูเพาะปลูกจนล่วงออกมาเป็นผลผลิตที่งอกงามนั้นยังผลให้ชาวเกาหลีต่างเห็นคุณค่าในเหตุการณ์อันดีดังกล่าวจึงต่างพากันเฉลิมฉลองเทศกาลเก็บเกี่ยวด้วยการพากันร้องรำทำเพลงที่มีท่วงทำนองสนุกสนานครึกครื้น นาฏศิลป์ของชาวบ้านเกาหลีในระดับรากหญ้านั้นจะมีความแตกต่างไปจากนาฏศิลป์ชองอักของราชสำนักอย่างสิ้นเชิงซึ่งการร่ายระบำพื้นบ้านนั้นจะไม่สะท้อนแนวความคิดในศาสนาของจื้อมากนักแต่จะสะท้อนถึงวิถีชีวิตการทำงานและความเชื่อถือต่อเทพท้องถิ่น ดังนั้นท่วงทำนองจึงมีความสนุกสนานมีอิสระและมีชีวิตชีวา ดังเช่นระบำชาวนาที่แสดงโดยใช้เครื่องดนตรีประเภทกลองและแกวงกวารีหรือผ่านเกาหลีเป็นหลัก